อ่ะ ทุกคนคะตอนนี้ขอเพิ่มอีกหนึ่งอย่างเนาะตอนร้องเพลงช้า เพลงเมื่อกี้ค่ะอยากให้มี movement ก็คือเป็นก้าวชิดเหมือนกันร้องคำแรกคำว่าอะไรนะคะ
你问
โอเคตอนแรกเราออกมาจาก pattern ไม่ใช่ไหมคะพอร้องคำแรกอะไรนะคะ
你问
你问นะคะให้ก้าวขวาคำว่าเวิร์นง่ายๆ你问我爱情ผู้หญิงเนาะเอาเบาๆพอเนาะเอาเบาๆพอให้มี movement แต่ผู้ชายเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอคิดผู้ชายก่อนอย่างนี้มันจะดูเป็นแบบว่านั่นไป ผู้ชาย ผู้ชายก็โยกอย่างนี้ได้ไม่เคยเป็นผู้ชายอ่ะผู้ชายโยกยังไงดีคะลองช่วยกันแบบ ได้เนาะแต่ว่าเอาเบาๆไปแบบเชิญว่าไอ ไปเรื่อยๆเนาะโอเค ลองไหมอ่ะลอง ร้องสดปากต่อก่อนเนาะ
你问你问
อ่ะนักร้องนะคะนักร้องเดี๋ยวเราจะลองหนีเวิร์นกันนะคะ5 5 5 6 7 8แล้วก็หนีเวิร์นถูกนะคะ5 6 5 6 7 8หนีเวิร์นว่าไอ movement ด้วยค่ะ อะไรประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ โอเคพอค่ะรู้เรื่องเนาะทราบนะคะโอเคตามนี้โอเคไหม